สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ Survival Kitchen นะคะ สถานการณ์แบบนี้นะคะโควิดใช่ไหมคะ ทุกคนจะต้องหยุดอยู่พักอยู่กับบ้านถูกไหมคะ เพื่อ save ตัวเองแน่นอน วันนี้นะคะ พี่ปอมีเมนูแนะนำอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นตัวเลือกให้สำหรับท่านผู้ชมนะคะ คือหมี่กรอบราดหน้าไก่สับ แล้วก็ลูกชิ้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือวัตถุดิบก็คือขึ้นอยู่กับคนชอบ แต่วันนี้เราจะทำหมี่กรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำส่วนผสมกันก่อนเลย อันดับแรกเลยนะคะท่านผู้ชมหนึ่งเลยค่ะ อันดับแรก หมี่กรอบเลยนะคะ หมี่กรอบซึ่งเข้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มานี่เลยค่ะผักนะคะ ของวันนี้วันนี้พี่ปอจะเตรียมเป็นแครอทนะคะ กับกะหล่ำปี ต่อมาเลยค่ะนี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นกระเทียมสับนะคะ นี่ค่ะ ไก่สับ ลูกชิ้นหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืช น้ำเปล่า นี่ น้ำตาลนะคะ น้ำทราย น้ำปลา แล้วก็สุดท้ายนี่เลย แป้งมันสำปะหลังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ชิบมานี่เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ วันนี้เราใช้เป็นหม้อนะคะ เพราะว่าจะทำปริมาณเยอะนะคะ ใช้เป็นหม้อหรือถ้าทำทานน้อยๆก็คือใช้กระทะก็ได้นะคะ ตั้งกระทะเลยหรือหม้อก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันไปแล้วเห็นไหมคะ อ่า นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะคะท่านผู้ชม นะคะ ตั้งน้ำมันให้พอร้อนนะคะ เราจะใส่กระเทียมไปเลยนะคะ เออกระเทียมสับผัดเลยค่ะ อ่า ผัดเลยนะคะ ในหม้อนะคะ ผัดให้เหลืองหอมเลยนะคะ กลิ่นกระเทียมหอมมากๆเลยค่ะ นะคะ ง่ายๆมากมาย เป็นเมนูอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สำหรับท่านผู้ชมคนไหน แม่บ้านคนไหนดีกว่า ใช้คำแม่บ้านคนไหนดีกว่าว่า จะทำเมนูอะไรดีนะ อ่า ต่อมาเลยกระเทียมเราเริ่มหอมแล้วนะคะท่านผู้ชม ต่อมาเลยค่ะ เราจะใส่ไก่สับลงไปเลย ปึ๊บหมดเลยนะคะ อันนี้ทานเยอะต้องใช้หม้อนิดนึงนะคะ กระทะน่าจะล้นแน่นอนนะคะ บี้ไปเลย ให้สุกนะคะ ใช้ไฟปกติเลยค่ะ อันนี้ใช้เป็นเตา เตาฝังไว้ที่บ้านนะคะ เตาไฟฟ้าฝังที่บ้าน ถ้าใครใช้เตาแก๊สจะแรงกว่านี้นะคะท่านผู้ชม อืม เป็นอีกทานมื้อไหนก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราทำเป็นอีกเมนูทางเลือกสำหรับเบื่อข้าวเนาะ อ่า บี้ไปเลยนะคะ เราใช้ส่วนผสมแค่นี้เองนะคะ ง่ายๆนะคะ อืม ผัดไปเลยค่ะ ต่อเนื่อง ผัดจนไก่สับสุกก่อนนะคะ พยายามบี้ๆนะคะ มันจะได้ไม่จับเป็นก้อนเนาะ เวลาใส่ช้อนด้านหน้ามันจะแบบน่าทานมากๆเลย ตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม อ่า โอเคค่ะนี่ไก่สุกแล้ว ต่อมาเลยนะคะ เราจะใส่ลูกชิ้นที่เราหั่นไว้นะคะ หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้เราใส่เลยค่ะ บอกแล้วว่าทานหลายท่านนะคะ ผัดลูกชิ้นเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม อืม นะคะ ใส่ทุกอย่างรวมกันหมดเลย หอมมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม ง่ายๆแล้วน่าทำสามารถทำเซตทานที่บ้านได้เลย อร่อย ถูกหลักอนามัยแล้วช่วงนี้ช่วงโควิดด้วย คือเอาง่ายๆนะคะ คือไปซื้อทานเราก็ไม่มั่นใจเนาะ ทำเองอ่ะซื้อของสดมาทำทานที่บ้านจะดีที่สุดเลยค่ะ save ตัวเองด้วยนะคะอ่าต่อมานะคะเราจะใส่ผักต่อเลยค่ะ ใส่แครอทไปก่อนเลยแครอทจะสุกยาก นะคะสำหรับแม่บ้านท่านไหนที่มีเด็กๆอยู่ด้วยนะคะ เชื่อเลยว่าเด็กๆหลายๆคนชอบทานแครอทแน่ เพราะว่ามีสารเบต้าแคโรทีนค่ะ ไม่ขมด้วยและที่ทำให้สีสันอาหารอร่อยนะคะ จะผัดแครอทไปก่อนเลยนะคะ กะหล่ำปีเราจะพักไว้ก่อนเพราะกะหล่ำปีจะสุกง่ายกว่านะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะผสมไปได้นิดหน่อยไม่เป็นไร ผัดนะคะผัดให้ทั่วก่อนเลยนะคะ การติดนะคะ เราจะเติมน้ำนิดนึง เติมน้ำอย่าเพิ่งปรุงรสนะคะ จะปรุงรสทีเดียวเลยนะคะ อ่า นิดนึงนะคะ ผัดแครอทนิดนึงนะคะ เพราะแครอทจะสุกยากมากๆเลยนะคะ พยายามคนต่อเนื่องนะคะ การมันติดหม้อหรือติดกระทะนะคะ บ้านไหนสะดวกหม้อก็หม้อนะคะ บ้านไหนไม่สะดวกก็คือเป็นกระทะได้เลยค่ะ แต่ที่ใช้หม้อนี้คือกระทะน่าจะล้นแน่นอนเพราะทานกันหลายท่านค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเราเลยใช้น้ำปลาก่อน ตามรสชาติที่สมควรเลยนะคะ ที่ชอบเลย ใช้น้ำปลาก่อน ใส่ไปได้เลยนะคะ อย่าลืมว่าเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำอีก เพราะว่าหน้ามันจะต้องมีน้ำด้วยนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายหน่อย จะบอกว่าครัวของ Survival Kitchen จะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เป็นคนที่ไม่ทานผงชูรสค่ะ ทำกับข้าวแต่ละครั้งจะไม่เคยใส่ผงชูรสเลยนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะ อ่า อันนี้ได้ที่แล้วเราจะใส่กะหล่ำปีก่อนเลยนะคะ ใส่ไปเลยกะหล่ำปีซอยนะคะ เน้นผักค่ะ แต่บางคนชอบผักจะเป็นคะน้าหรือว่าเป็นอะไรได้หมดเลยนะคะ คะน้าก็ได้ กวางตุ้งก็ได้แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ ม คนไปก่อนนะคะ อ๋อยังมีอีกอย่างนึงนะคะเป็นซอสปรุงรสที่เราไม่แนะนำ นะคะซอสปรุงรสนะคะเราใช้ทาคุมินี่เองนะคะหรือยี่ห้ออะไรก็ได้เราจะใส่ไปด้วยซอสภูเขาทองนะคะซอสปรุงรสใส่ไปเลยค่ะเพิ่มความหอมของอาหารของเรานะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ ผัดไปก่อนเลยค่ะ ให้สุกก่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะมันจะคล้ายๆกับผัดผักเนาะมันไม่ง่ายมันไม่ยากเลย สำหรับราดหน้าจริงๆราดหน้าทำง่ายมากๆเลยอันนี้แบบว่า homemade นะคะทำทานที่บ้านได้เลยค่ะ ง่ายๆนะ so easy เลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ชิมรสได้ตามใจชอบ อืม รสชาติได้เลย ขออนุญาตเติมซอสปรุงรสเพิ่มอีกนิดนึง ให้เข้าถึง แล้วเราก็จะใส่น้ำนะคะไปอีกเลยค่ะเยอะๆเลยค่ะปริมาณเยอะๆเลย แล้วก็มาปรุงมาชิมอีกทีหลังจากใส่น้ำนะคะเพราะว่าแน่นอนการใส่น้ำรสชาติที่เราปรุงไปตอนแรกมันต้องเจือจางแน่นอนนะคะท่านผู้ชมใส่ไปเลยค่ะ ตั้งไฟจนเดือดนะคะ วันนี้ถ่ายกระทะอยู่ต้องใส่เพิ่มนะคะปริมาณอาหารเยอะมากเลยนะคะ โอเคตั้งไฟจนเดือดเลยค่ะท่านผู้ชม ก่อนนะคะเดี๋ยวเดือดเราก็จะมาชิมรสอีกทีหนึ่งนะคะ มาไก่สับเด็กๆจะชอบกันนะคะเพราะว่าเด็กๆจะทานไก่สับกัน เราใช้อกไก่ล้วนเลยนะคะมาสับ ขออนุญาตชิมอีกทีนะคะปรุงชิมอีกทีนะคะ วันนี้เราถ่าย เราถ่ายลง YouTube แบบว่าเรียวๆเลยนะคะท่านผู้ชมไม่ผ่านการติดต่อเอ้ยไม่ใช่ติดต่อตัดต่อค่ะติดต่องงค่ะงงค่ะพี่ปองงงค่ะเดี๋ยวต้องปรุงรสเพิ่มนิดนึงนะเพราะมันจะจืดลงนิดนึงนะคะ พอเราเติมน้ำไปแล้วขออนุญาตใส่น้ำปลาเพิ่ม น้ำตาลเพิ่มด้วย อ่าบางคนไม่ชอบน้ำปลาก็ใส่เกลือแทนได้นะคะ ปรุงรสตามใจชอบด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเลยคนไปด้วยนะคะพยายามคนให้ถึงหม้อนะคะก้นหม้อหรือก้นกระทะนะคะกันมันไหม้เนาะ ใช้ไฟปานกลางถึงแรงนะ คะ อันนี้ได้เลย อืม รสชาติมาแล้ว แต่ขออีกหน่อย ปรุงนี้ไม่พอกลมกล่อมเพราะว่าอย่าลืมว่าราดหน้าเราจะต้องไปปรุงใส่เครื่องปรุงเพิ่มเติมนะคะ อันนี้คือรสชาติไข่รสชาติมันนะคะ อันนี้ก็จะปรุงเป็นกลางๆไว้นะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ รอสักครู่ค่ะ ปล่อยให้เดือดก่อน เพราะว่าที่ให้เดือดต้องให้แครอทสุกก่อน บอกแล้วว่าแป้งมันสำปะหลังจะใส่ทีหลังเลย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้มข้นและเหนียว แล้วของทุกอย่างมันจะไม่สุก โอเค เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนรอให้มันเดือดก่อนค่ะ
这次我真的睡着了。
หอมมาก ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นแบบว่าขึ้นจมูกมากเลยค่ะ แครอทเราหั่นสไลด์บางๆอยู่แล้วนะคะ จะสุกง่ายค่ะ จะไม่สุกยาก หอมกระเทียมเจียวมากเลยค่ะ เพราะเราใส่กระเทียมเจียวตั้งแต่แรกนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูของทางเลือกแนะนำนะคะ ซึ่งพี่ปอแนะนำเป็นทางเลือกสำหรับคนเบื่อข้าวนะคะ ไม่รู้จะยังไง ส่วนวัตถุดิบผักหรือว่าเนื้อสัตว์เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบของแต่ละคนเลย จะใช้หมูก็ได้ ใช้เนื้อไก่ล้วนก็ได้ หรือว่าจะใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะ เป็นอย่างเช่นไส้กรอกก็ได้ หมูนุ่มก็ได้ แล้วแต่เลยนะคะ แต่ช่วงนี้ยุคโควิดเราก็ต้องประหยัดกันนะคะ ต้องประหยัดกันนิดนึงนะคะ บางทีทำหม้อนึงนะคะ แล้วก็ทานกันได้ยาวๆเลยค่ะท่านผู้ชม อ่า นี่เริ่มเดือดแล้วนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเริ่มเดือดแล้วนะคะ ปอจะใส่แป้งมันนี่เลยค่ะ แป้งมันสำปะหลัง อ่า ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อ่า โอเค ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะก่อน ช้อนโต๊ะคือช้อนข้าวนะคะ ใส่ไปเลย โอ้โห จะใส่ก่อนหรือว่าจะใส่ละลายในน้ำก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ใส่ไปเลย แต่ต้องคนเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นฟอง ดูก่อนนะคะ ว่าความเหนียวมันโอเคไหม ราดหน้าเรารู้อยู่แล้วว่ามีความเหนียวนิดหน่อยถูกไหมคะ
这次
ต้องรีบคนเลยนะคะท่านผู้ชม
我真的睡着了。
มันมีหลายสูตรบางท่านไม่สะดวกก็คือจะเอาแป้งมันสำปะหลังละลายน้ำก่อนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มแล้วก็คนเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าเราทำปริมาณเยอะ เราใส่ไปอีก ช้อนโต๊ะ รีบคนเลย นะคะ ถ้าใส่ไปเลยโดยที่ไม่สมน้ำต้องรีบคนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวแป้งเราจับเป็นก้อนนะคะ อันนี้เริ่มมีความหนืด ง่ายใช่ไหมคะง่ายมากๆเลยนะคะ โอเครอสักครู่นะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพื่อความ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนเลยนะคะ มันขึ้นกับความชอบของแต่ละคนบางคนชอบเหนียวมากเราใส่หนึ่งช้อนดีกว่า นี่ใส่ไปสักครู่ใส่ไปสองช้อนโต๊ะแล้วขออนุญาตใส่ไปอีกหนึ่งช้อนค่ะเพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหนียวเลย ในการที่เราทำปริมาณเยอะมากนะคะ คือทานได้ประมาณ ห้าหก ท่านเลยค่ะอันนี้ทำที่หนึ่งนะคะ ถ้าตามร้านค้าเขาก็ทำปริมาณเยอะกว่านี้นะคะท่านผู้ชม คนไปเรื่อยๆเลยนะคะคนไปเรื่อยๆเลย ได้นะคะท่านผู้ชม เริ่มเดือดแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลย อ่า ได้แล้วนะคะราดหน้า เริ่มหนืดขึ้นมาในตัวแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟในจานเลยค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะราดหน้าแล้วก็เราเตรียมนี่แล้วค่ะ หมี่กรอบใส่จานไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟในจานเลยค่ะ เราจะใช้เส้นใหญ่ก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบเลยนะคะแต่ว่าอันนี้อยากทานเป็น อะไรนะอ่าอยากทานเป็นหมี่กรอบแล้วก็ทำหมี่กรอบเนาะหมี่กรอบก็คือหมี่เหลือง เอามาทอดนั่นเองนะคะท่านผู้ชม ปุ๊บตักราดไปเลยค่ะ โรยด้วยพริกไทยนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ปรุงตามใจชอบ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับราดหน้าอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ